ไปดูเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกันบ้างค่ะ โดยเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ส่งเสริมการผลักดันการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ผ่านแคมเปญ Discover the New You กระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวและการใช้จ่ายเพื่อสินค้าและบริการสินค้า คาดว่ายอดไม่น้อยกว่า สิบแปด ล้านบาทภายในกันยายนปีนี้ค่ะ นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมส่งเสริมความร่วมมือในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพผ่านแคมเปญ Discover the New You เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพส่งเสริมสินค้าและบริการ Health and Wellness ในรูปแบบใหม่ที่สร้างสรรค์สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเพื่อผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่มีความหลากหลายอย่างยั่งยืนตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเที่ยวในยุคปัจจุบันแล้วก็เชื่อมั่นว่าแคมเปญนี้จะกระตุ้นการใช้จ่ายได้ตามที่คาดการเอาไว้ค่ะ
สำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นะครับ ก็จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในแคมเปญ Discover the New You ร่วมกับผู้ประกอบการ Health and Wellness นะครับชั้นนำทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รีสอร์ทสุขภาพ สปา ตลอดจนโรงพยาบาลคลินิกเฉพาะทางต่างๆจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ รายเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นการดำเนินงานภายใต้โครงการ Amazing Thailand Health and Wellness New Chapters New Experience นะครับ เพื่อที่จะร่วมกันออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้าบริการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพภายใต้แนวคิดใหญ่ๆของเขาเนี่ยก็คือ Meaningful Wellness นั่นเองนะครับ
นอกจากนี้นะคะทางททท.ก็เชิญชวนผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวและบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายดึงดูดความสนใจกลุ่มนักเดินทางสายสุขภาพที่กำลังเติบโตเป็นอย่างมากมีเส้นทางที่ได้รับคัดเลือกให้ทำการส่งเสริมการขายในสื่อประชาสัมพันธ์ของพันธมิตรผู้ประกอบการแล้วก็สื่อของโครงการทั้งหมด สิบห้า เส้นทางค่ะททท.เชื่อมั่นนะคะแล้วก็คาดการณ์ว่ากิจกรรมดังกล่าวจะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางทั่วประเทศไม่น้อยกว่า สามพัน รายแล้วก็เกิดการใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการไม่น้อยกว่า สิบแปด ล้านบาทภายในกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
ถือว่าเป็นผลงานเด่นสำคัญของททท.เลยทีเดียวนะครับ